ของมันต้องมี ใครต้องมีเหรอครับ ถ้าเขาบอกว่าของมันต้องมี เขามีไปครับ แต่ไม่ใช่เรา เราสุข คนรอบข้างไม่ทุกข์ ไม่มีใครต้องเดือดร้อนนั่นโอเคครับ
เหมือนบางคนน่ะชีวิตโปรไฟล์บนโซเชียลดี แต่ถ้ามึงเป็นหนี้อยู่มึงอย่าไปอวดนะ มึงไปใช้หนี้เขาให้หมดก่อน มันมึงไม่ภูมิใจหรอก สิ่งเดียวที่คนเป็นหนี้เป็นสินต้องทำคือเจียมตัว
ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองนะคะสำหรับกรณีของดิวอริสรา นางร้ายที่ล่าสุดก็ถูกแฉกลางรายการว่ายืมของหรู รวมมูลค่าไปถึง หกสิบสอง ล้านจากมาดามเมนี่หรือว่าคุณเมวาสนาอินทแสง นักธุรกิจชื่อดังแต่กลับไม่นำมาคืนตามกำหนดค่ะ จนกระทั่งต่อมาดิวอริสราก็ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านโซเชียลนะคะ ขอโทษสำหรับทุกการกระทำที่ผ่านมาและขอร้องว่าอย่าดึงครอบครัวเข้ามาเกี่ยว ในวันนี้เรื่องจริงดิวยอมรับผิดทั้งหมด แต่เรื่องไหนที่ไม่จริงตรงนี้ดิวขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวดิวและตัวดิวด้วยนะคะ ส่วนตัวดิวที่ผ่านมาไม่เคยออกมาต่อว่าโต้ตอบอะไรใดๆกับสื่อเพจต่างๆใดๆ ทั้งเพจที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนหรือคนที่คอมเมนต์ด่าว่าดิวและครอบครัวอย่างรุนแรงเลยสักครั้ง ด้วยเพราะดิวเข้าใจว่าทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำและจุดยืนของตัวเอง อย่างตัวดิวตอนนี้ก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในปัญหาที่ดิวก่อ ดิวต้องใช้หนี้และทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในวันนี้ต่อลูกๆของดิว แต่สิ่งที่ดิวอยากจะพูดตรงนี้คือดิวรบกวนและขอร้องให้พี่ๆสื่อและเพจต่างๆ ให้ความเป็นธรรมกับดิวและครอบครัวดิวด้วย ดิวอยากขอร้องให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองแบบมีคุณภาพมีข้อมูลจริง และมีจรรยาบรรณที่ถูกตามเหตุผลเรื่องราวจริง และจุดยืนของตัวเองในพื้นฐานและแบบอย่างที่ถูกต้องดิวเคารพทุกๆคนเหมือนเดิม และไม่ขอโกรธโทษใคร เพราะดิวผิดเอง ดิวเชื่อว่าทุกๆคนอยากทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรมให้กับสังคมและคนที่เดือดร้อน เช่นเดียวกันในวันนี้ ดิวก็ขอความเป็นธรรมในเรื่องราวที่ไม่จริง เหมือนกับใครต่างๆที่ต้องการขอความเป็นธรรม เรียกได้ว่าข่าวของดิวก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตได้เป็นอย่างดีแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างล่าสุดเนี่ยอ้นสราวุธก็โพสต์คลิปดึงสตินะคะ กรณีที่ใครชอบทำตัวหรูอินแต่การใช้ของแพงกับคำที่ว่าของมันต้องมี
ของมันต้องมี ใครต้องมีเหรอครับ แล้วคุณต้องมีไหม ถ้าคุณไม่ได้มีกำลังมาก ชีวิตคุณไม่ได้สุขสบาย คุณมีทรัพย์น้อย ใครอยากจะมีเป็นความสุขของเขา ช่างเขา ถ้าเขาบอกว่าของมันต้องมี เขามีไปครับ แต่ไม่ใช่เรา เรามีได้ ถ้าเรามีกำลัง เราสุข คนรอบข้างไม่ทุกข์ ไม่มีใครต้องเดือดร้อน นั่นโอเคครับ นะ ของมันต้องมี เลิกได้แล้วคำนี้ โน กระแสสังคมสอนอะไรเราได้มากอยู่นะครับ สังเกตจากมัน เรียนรู้จากมัน เราจะได้ไม่พลาด ไม่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
นอกจากอ้นสราวุธแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์คนดังอย่างแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะ ก็ได้ให้ข้อคิดการดำเนินชีวิตเรื่องของการใช้เงินทำโซเชียลเห็นด้วยไปตามๆกันเลยละค่ะ
ดิฉันเคยเตือนคนนะ อันนี้ไม่พูดถึงคนไกลตัวนะ คนที่แบบแบบเคยอยู่ข้างๆเราอะเราเตือนตลอดเลยเราบอกว่า ชีวิตในโซเชียลกับชีวิตจริงอะ มึงต้องเป็นชีวิตอันเดียวกันนะ เข้าใจว่าคนเราทุกคนน่ะ พอวันหนึ่งมันมีจากที่มันไม่เคยมีเลย แล้วเรามามีอะเราก็อยากจะอวด เราก็อยากจะอวด เราก็อยากจะทำให้เห็น อยากจะทำให้คนอื่นเห็นว่า เออ พอมาถึงวันหนึ่งแล้วกูมีแล้วนะ กูทำได้นะ มึงเห็นหรือยัง ที่มึงเคยดูถูกดูแคลนกู ต่างๆ นานาสารพัด วันนี้กูประสบความสำเร็จแล้วนะ วันนี้กูมีแล้วนะ โอเค ฟีลลิ่งแบบเนี้ยเข้าใจ เข้าใจดิฉันไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะ หลายๆคนที่เขาพยายามแบบ เอาความสำเร็จมาโชว์ให้คนอื่นเห็นว่านี่เห็นไหมกูสำเร็จแล้วนะ กูมีบ้านแล้วนะ กูมีรถแล้วนะ กูมีทองใส่นะ กูมีอะไรมันลึกๆมันก็คือแค่ความรู้สึกว่าอยากให้คนเห็นว่าเนี่ย กูสำเร็จแล้วนะ กูทำได้นะที่เออมึงดูถูกดูแคลนกูอะไรกูอยากกูทำได้อ่ะถ้าแบบเนี้ยโอเคเข้าใจว่าฟีลลิ่งมันมีกันกันกับทุกคน มันมีทุกคนที่อยากจะที่อยากจะ ดิฉันยังมีเลยเวลาเราประสบความสำเร็จหรือเราทำอะไรเราก็อยากจะแบบ เอาความสำเร็จของเราเอาสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จของเราอะ มาแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยฉันสำเร็จนะ นู่นนี่นั่น ซึ่งดิฉันก็จะเตือนว่าไม่เป็นไรถ้าแบบเนี้ยไม่เป็นไรเวลาที่คุณคุณจะอยาก มึงจะอยากอวดอยากโชว์อะไรในโซเชียลทำได้แต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ ชีวิตในโซเชียลกับชีวิตของโลกในความเป็นจริงของมึงมันต้องตรงกัน มันต้องตรงกันแล้วคนอื่นจะว่ามึงไม่ได้ คนอื่นจะว่ามึงไม่ได้คนอื่นจะดูถูกมึงไม่ได้ ถ้าชีวิตบนโซเชียลกับชีวิตบนโลกชีวิตบนโลกออนไลน์กับชีวิตในโลกออฟไลน์ของมึงอ่ะมันมันเหมือนกันมันตรงกัน อย่าไปสร้างโปรไฟล์ปลอมเด็ดขาด ดิฉันจะเตือนนะจริง จริงดิฉันเตือนทุกคนถ้าใครมาอยู่ใกล้ดิฉันนะดิฉันจะเตือน ดิฉันก็จะบอกว่าไม่ห้ามนะไม่ได้ว่านะเออว่าอยากอวดอยากโชว์เข้าใจ feeling คนมันก็อยากมันก็อยากมีอยากเป็นเหมือนเขา เหมือนเขาเหมือนเองอ่ะทุกคนมันก็อยากมีเหมือนเขาเหมือนเองแต่ว่า ชีวิตบนโซเชียลเป็นยังไง โลกของความเป็นจริงให้มันเป็นแบบนั้นนะถ้าไม่มีอย่าไปอวดนะ ถ้าไม่มีอย่าไปอวดนะถ้าไม่ได้มีจริงอย่าไปโชว์นะ เหมือนบางคนน่ะชีวิตโปรไฟล์บนโซเชียลดีแต่ถ้ามึงเป็นหนี้อยู่มึงอย่าไปอวดนะ มึงอย่าไปอวดเด็ดขาด มึงไปใช้หนี้เขาให้หมดก่อน มันมึงไม่ภูมิใจหรอก ถ้ามึงยังเป็นติดหนี้ติดสินเขา ยังไปยืมเขามากินยืมเขามาใช้แล้วมึงมาทำตัวไฮโซหรูหราโพสต์นู่นโพสต์นี่โพสต์นั่นอย่าทำ